ขอ,อเริญพอยอาหารของคนอย่างเจาชาวบัานทุกเทียบและชาวบ้านใส่สิ้อผืนเด็จากนี้ไปต้อกาสโโดยการนำของธรรมะอาจ้าสว่ายกมุกน้นองอ,อ,อ,อยกกุ้เก่าเองจะเปลียนางนอก เุอารย์ที่สอนนั่แต่ตะอบเอาเท้านองเก่ผมฟังผมให้ดีข้าวแขอยนามมันแตกขอาหามันแตกขอบข้าวแขกตองนี้นัโมต

I'm uh -oh. อามันตพะวะใจมีนามะใจโยสระคีติธรรมมาโนอะ Bacang, dijin, danin,